สบายอยู่บ้านเอาดินท่อหายไปนะทั่วส่วนยังหลายเฮ้ยสบายคนเล่าสบายมาเด้อมาเจียวล่าเลยเด้อสองเหนียวเ,เสียงแคนหอมดอกจำป่าสายย่าลืมเด้อควาคักควักแม่นถึงสายคนเล่าอยู่ในมุมโลกเลยนะสิ่งใดที่บบดีบงงามกระต่างคนกระต่างคนตามถอยตา่างคนก็หายโอกาสกันสามาคีหักแพงปองดองประเทศเล่าเกิดเป็นหนึ่งเออ ตาคยเพื่อนนี um ่จะเคยนอนบ่บ่เคยบ่เคยนอนจะเถอะปะเห่อยเจ็บปุ๊กอะไเหนื่ยมันนอนบ่ได้บ่นอนบ่ได้หลายคนนอนชาชากินข้าวกินน้ำหรือว่าจะนอนวันนี้นะเจ้ากินข้าวกินน้ำหรือบ่ยังไม่ได้กินเบนยังไม่ได้กินข้าวเลยเลยอ่าเอาน้องเจ้าแล้วทั้งเบิ้ลแบบนี้จะค้นออก เป็นน้องคอยกแปดคนเแปดคนเจ้าเป็นลูกผู้ใหญ่บอสเมนอายคอยกไม่มีอายบ่สโดยอายมีครอบครัวแล้วยังยังทานายมีด้วยทั้งน้องกับทนได้มีบ่ยังเหมือนอ ไครเป็นคนปลุกหรือพอจะพอพูเขินท่านอะไรนี่นนพอค่อยลุกมันคือไปเบอร์เลยน้องคือบ่าสมแทบไม่เน,นี่ยเป็นไังไหมมีมีเงินมีไม่ยางกรบ่มีไปตับกระบ่มีรถกระพะถือใหม้รถ<อ>กระบ่มีเขาก็หาสุดแล้วแต่มันบ่นนได้เนาะนสบายดีสบายดีพี่น้องเบอร์ทุกสุขคนว่าจะเป็นฟังไถ่ฟังเล่าเนาะหลังจากที่เบาแก้ลงคลิปน้องคนนี้ไปเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่างฟังไถ่เนาะเป็นอยากช่วยเหลื้อยแสงบ้านให้ สาวคนนี yeah! ้เนาะเออเป็นจำนวนเงินเกือบหลายหมื่นบาทเนาะอ่าแต่เบาแก้ก็จะป่วหรือว่าเท่ายเนาะท่ามาสธิษ้านในร่างหนึ่งในประเทศลาวเลยเนาะแต่เบาแก้ไม่อยากรับปากเพิ่นเพราะยังเบาแก้บริเวณซ้ายแบบซอยเลี้ยงพนหรือว่าสิเนาะเขาอธิเสียซอยเสียมันในใจเบาแก้เนะเบาแก้แต่ซอยซอยแท้เนี่ยเบาแก้เอาจักบาทเลยแต่ว่าเบาแก้บนซอยอกเพราะว่าเบาแก้บนรับปากเขาเพราะว่าเบาแก้บนมีปัญญาเบาแก้ต้องเดินทางไปบ้านเขาต้องใส่รถใส่ร่างต้องใส่ทุนเป็นบ่เออ บางคนก็เห็ดซรายนี although, like life, like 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 ่เบาแกกับอยากให้ก็เห็ดแบบซื่อสั้นนะแบบซอยชื่อซอยประมานว่าสีกินไรกินสายวัตรกินน้อยๆก็ได้เออเติมมันลงมันล่างมาว่ากันดอกกันมันสมบูรณปกติเนาะแต่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนเนาะที่อยู่ประเทศไทยเราเหมืนกับติดต่อเบาแกมาเนาะว่าอยากซอยเลื้อแต่เบาแกกับบัวรับป่าคนดอกเบาแกบมีปัญญายใจเปซอยเลื้อยเพื่อนนะการที่ไปสางหมู่สางบานเบาแกมันสายดาคนอย่างเดียวเนาะ เอาที่เราตรงพี่รองบอกแวะบันไดแบบซ้ายซอยโค่นวัชสาบันไดคือรู้ทุกเปลือกซ้ายนั่นเนาะโอเคซ้ายดามาซ้ายดาก้นบริเวณเชื่อมเนี่ยท้ามายากซอยบนออกก็ได้เบาแกอยากซอยเนี่ยก็เลยถามผู้ใหญ่เจะดีว่าถ้าอยากซอยจริงเนาะเออซอยเรือหนองคุ้นนั่นนะหนองคุนี่นะเนาะมาเก็บปากมาเนาะเบาแกะกับสิทธิ์ต่อไห้วันสาสิทธิต่อไห้กับกะมีหาหน่วยงานที่ว่าคนที่ว่าเป็นใบใจได้วันสาซอยเรือเสียเนาะเออ ซอยเล right? okay. ื้อแทนบอกแก้หรือว่าให้บอกแก้ดูแลถอดมือกันเอเคสอะไรอยู่แต่เบกแก้โดยตรงเลยบอกแก้ไม่จะเค็ดดอกเนาะบอกแก้ไม่จะเ็ดพออย่งละบอก็เห็ดไปซ้ายนั่นมะมันกะเมื่อตอมิทุนมีห้อนมีรถมีล่างคือคือคือเบาเตียงคือหลายหลายคนเปวดเห็ดเนาะเออยางเบาเตียงอยู่เนซอยเลื้อยหรือเนซอยเลื้อแท่งนี่เบาเตียงอ่าเบแก้เห็นในร่างเคสซอยนี่เออหกับชุ่มเซ่อไปเนาะแต่บางเสียงบางกาเวลาบารับทุกเคสไปเนาะอือบาลในประเทศลาวเดียว คนที่มันยากจนมันยากจนนี้เด้พี่น้องไม่ได้มีฮอดเก่าสิกินเนี่ยผู้บ่าวลาบ้านบ้าแก่กับมีอยู่เพราะอยู่เพราะกินแต่บ้าแก่ก็บริมีรถใหญ่เนาะมีรถอายกับบ้าไปเหตุเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุก็ไม่ได้จบเด้พี่น้องอ่าบ้าแก่อ่าพี่ซายบ้าแก่เกิดอุบัติเหตุเนาะก็มีบ่าวกลัวบ้าแก่อยู่ไหนก็สิบคนด้าไปเนาะอ่ามีหลวงพี่ร้านเนี่ยและสิบคนทุกมมือนีกับมาสู่ยูซานมาซะเนาะผู้บ้านควาเนี่ยตั้งอาทั้งบรรกาศกระทู้มากบ้ามั่นฟองบ้าไรมาซะเนาะอ่า เกาเอาเสียรวบกาคาหาสิบล้านเนาะหาสิบล้านก็ประมาณหก0 0 0ดหมื่นบาทอประมาณเจ็ดแปดหมื่นบาทเนาะประมาณแปดหมื่นบาทขาเสียลกเอาคนผูแม่ผู้เสียิตเเสียลกเอาถั่เอาก็แล้าผสนชาเนาะบอกลวเลาะก็กราแกระไดโอนไปให้แบบเพี่อมันจบแล้วพี่น้องทีคาดสินส่วล่งป็นสารมันว่าเอา่านเกลไปไปเรื่อยบะลุก็เอาสิไปจัดการให้เอาหาสิบล้านเนาะหาจลังไมาแปดหมื่นบาทก็จบ เราแกะกับเราไมมีเงินเลยบราแกบะบกับยืมเขาแล้ว <c oughs> <c oughs> ยืมเขาแล้วก็พี่น้องซอยกันพี่น้องเออย้ามต,บต,บตุกทุกหลายอยากบานรืองลำบากเขาก็ต้องซอยกันเนาะเราแกบะบกับเบสตัวเลยเอาแกบะบกันละผมมีจักบาทในบัตรซีเลยจริงเราแกบบอันนี้เงินในบัตรซีเด้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาท <c oughs> พี่น้องเชื่อไหมแบรบาแกะหมดเลยที่รถรถพี่ชายไปชนไม่ใช่ส่วน,นเขามาชนนะเขาข้ามเลนมาชนเรานะเราแกบะบหมดเลยนั่นค่านู้นค่านี้ค่ากินค่าอยู่วิ่งนู้นวิ่งนี่ จุดแรกเกี่ยงมาสีแล้วอยู่ประมาณสองสามร้อยแหละประมาณนี้แหละเอะอเป็นเป็นเงินไทยแล้วนะเกี่ยงเลยไม่มีตังค์เลย <ๆ S 1> ก็อยากช่วยคนอื่นแหละแต่ว่าเราเราก็มีปัญญาจะช่วยใช่ไหมถามว่าเราไปช่วยคนมันได้บุญได้ดีไหมมันได้แต่เราต้องซื่อสัตย์นะเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อชี่เองก็อยู่ลําบากนะก็ะมีหลายคนอยากช่วยน้องคนนั้นนะมันมันดูสภาพบ,บ้านแล้วก็น่าช่วยนะถ้าเป็นบ้านเบาแ,บแก่เบาแก่จะไปคิดคิดคิดเองนะ <laughs> จะไปตัดไม้แล้วก็มา เราจะใช้ท <weed. S 2> uh, right. so well ุนน้อยใช่ไหมเราไปจัดเสาไม้เอาเพื่อนอะไรไปก็ได้จัดมาสักห้าหกต้นลงมาทําดีๆทำเป็นเทียงนานะทําแบบก็ไม่เทียงนาหรอกก็เหมือนเดือนเล็กๆก็โอเคแล้วก็อ่ะเป็นว่าจิตตามนี้เนาะไม่มีอะไรมากเนาะก็อยากช่วยเหลือน้องก็อยู่แต่ว่าบอกแกก็รอคิดดูก่อนว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสุบูรุกคนเนาะที่ติดต่อเข้ามาหาบอกแกเนาะกขอบคุณสุบูรุกคนครับตั้งฝั่งไทยเนาะหรือว่าเอฟซีสุบูรษกคนเนาะอยากช่วยเหลือก็บคอยว่ากันไม่เพื่องเออ แต่เขาชิวชยเยอจริงคือคอยติดตอ่อบอกแก้มามาอีกเท่าน,นึงเนาะขอบคุณที่รับชมเราฟังครับสวัสดีครับจบบ้าฮับบได้สบวท้าเขาจะสร้างตึกแฟรตลอยก่าสั่นอยู่ประเทศเวเจะฮับบได้สบวท้ารถไฟมีอยู่บ้านนี่จะฮับบไร้สบวท้าบ้านนี้ม่นี่มันจะเลินเจ้าเสดจะได้ยังสินุงเสือหมอดำนินคือเก่าบ่หึยันนี้คนจริงขายัางเป็นคนเนาะ เศาเดี๋ยวปุปปัดที่จะาว่ามากนะมันไม่เธสั่งไฟซุ่มเจ้าเองนะมันไม่สั่งเรื่องดีเจ้ามาเป็นคนข่อยข่อยสิบอเอาโทษเอาหนีบเอาเรื่องเอาเล่าเจ้าจังัจจริงคนเล่าประเทนเล่าลูกเล่าล้านเล่าพี่น้องที่ใกล้บ้านใกล้เมืองกันคนเล่าบิด คนเล่าเนี่ยมันนำใจประเสริฐคนลเล่าเลยพ่อไห้อาัยซึ่งกันและกันพ่อมถนอมต้มตุม้มพ่อมเห็นประเทศชาติบ้านเมืองเจริญสีเวลยและหุ่งเงืองจะอยู่ใกล่หรือไก่กับมีหัวใจคนเป็นเลา่าคนเล่าเอื้ออาทอดมิตรภาพที่ดีงามต่อกันอย่าเจียวเศร้าซะคอยอยางได้เบรืรอเจอโทรหาส่วนโตเลยเถ่าเอวจะกระสิบุกขึ้นสิล่มกันบุมมีเหตุมีผลหอก เพราะว่ามันเฒ่าแก่กลเบ็ดฮ็ดมันแก่กลายเก่งฝาใกใ,กใ,กให้คิดเนาะสบายอยู่บ้านเราดินท่องหายไปนาขั้วสวนยังลายเฮ้ยสบายคนเราสบายมาเด้อมาเที่ยวลราด้วยเด้อของเหนียวเสียงแค้นหอมดอกจำปาสหายอย่าลืมเด้อฝากครัฝากแม่ถึงสายคนเราอยู่ในมุม ้ดที่บบดีบบงามกระต่างคนกระต่าง,าง,างคนต่างท้อยต่างคนต่างโอกาสกันสามารถขี่หักแพงปองดองประเทศลวาวคเป็นหนึ่งเออของกลุ่มอาเซียนครับ